ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
รุ่นต่อรุ่นอันนี้อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
ผมเป็นรุ่นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามแล้วเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ ผมยืนอยู่ที่ซอยมังกรนะครับผมจะพาทุกคนมาดูการทำน้ำซาซีนะครับน้ำดื่มโซดา ของไทยเราแบบโบราณนะครับร้านนี้ขายดีมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูการจัดร้านและขายของหน้าร้านกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้กินเนาะ
ครับ แต่ว่าเครื่องบินมันจอด สถานี เจ็ดล้าน
เออไม่เคยกินเลยสลัดแดงอ๋อน้ำสลัดใช่ไหมได้ได้อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวได้ดีเฮกันตรงนี้นะ
ครับผมใช่ ครับผม
<laughs> พูดเล่นค่ะ
<laughs> ทำไมอร่อย
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ดีใจยิ่งกว่าถูกหวย
ครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบก่อนเราต้องไปกินงานวัดเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้งานวัดก็ไม่ได้จัด
ครับ
แต่ว่าจะ
ครับผมยี่สิบห้าบาทครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าปกติเคยกินแต่หนังบวย
ครับผม กินโซดาครับ
กรีนโซดาโอ้โห
ครับ
แก้วเล็กยี่สิบห้าบาทแก้วใหญ่เท่าไหร่ครับผม
สามสิบบาท
สามสิบบาทโอ้ต่างกันเพิ่มห้าบาทนะ
ครับผม
รู้งี้เพิ่มแล้วเมื่อกี้
สำหรับคนกินสวยครับ เอาใจลูกค้า
มาขายตรงนี้ทุกวันไหมครับ
ครับขายทุกวันครับหยุดวันจันทร์ครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ขอบคุณมาก
ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ
องุ่นบลูเบอร์รี่ฮิตฮิตในวัยรุ่นครับ แดงไหมครับพี่ อร่อยนะบ๊วยบ๊วยผสมสลัดแดง
ได้ครับ
ครับผม ทีเด็ดเลยครับ บ๊วยสละ มาไหมครับซ่าๆเลยจ้า เลือกได้รวมได้นะพี่ ซ่าๆเลยจ้า แล้วก็ครีมโซดานะครับ
นี่จะเป็นครีมโซดา อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่โซดานะทุกคนนี่บลูเบอรี่โซดาน่ากินมากเลย นะครับ คือแถวบ้านผม ไม่มีกินละนะไม่มีอะไรกินละ วันนี้ผมเลยมีโอกาสมา เยาวราชผมก็เลยมาบอกพิกัด สำหรับร้านน้ำซาสีน้ำดื่มโบราณน้ำดื่มโซดาไทยของเรานะครับอยู่ที่ซอยมังกรนะครับถนนเยาวราชนะครับร้านนี้นะครับ สดชื่นเลยทีเดียวนะฮะ สดชื่นมากนะครับ แถวบ้านผมเนี่ย หากินไม่ได้เลยนะครับถ้าจะกินก็คือต้องเข้าตัวเมืองอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมได้โอกาส มาแถวเยาวราชก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ น้ำเขาทำอย่างไรนะครับนี่ขายมานานหรือยังครับ
ขายมานานแล้วครับ
ขายมานานแล้วเหรอประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
พ่อขายตั้งแต่พศสามศูนย์ครับ
สามสิบห้าปีแล้วนะ
ครับผม
โอ้ยาวมากเลยครับทุกคน
เป็น ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
ตกลงอันนี้อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
ผมเป็นรุ่นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามแล้วเหรอป้า
ครับ
มีกี่สาขาครับ
มีสาขาเดียว
มีสาขาเดียวก็คือตรงนี้
ไม่ครับ
มีตรงนี้ครับผมมีสาขาใหญ่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ครับผม แล้วถ้าเกิดมีคน มาติดต่อให้ไปออกงานนี้ไปได้ไหม
ไปได้ครับ
ไปได้ใช่ไหมฮะรบกวนขอเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าหก
หกเก้าหก
สี่แปดห้าแปด
สี่แปดห้าแปดนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ในช่องอธิบายคลิปนะครับสำหรับเบอร์โทรและการติดต่อสำหรับร้านน้ำจรวดนะครับน้ำดื่มโบราณของไทยเรานะครับผม
ครับผม
และโดยปกติถ้ากลางวันได้ขายไหมขายที่ไหน
กลางวันพ่อผมจะจอดอยู่ที่วัดมังกรนะ
วันมังกร
ครับผม
นะครับแล้วก็
วัด
อ๋อเข้าใจแล้วคุณพ่อขายตอนเช้า
ใช่ครับ
แต่ลูกมาตอนเย็น
ใช่สองคันครับ
สองคันอ๋อสองคันมีสองคันด้วย
สองคันสองคันครับ
ไม่ธรรมดานะทุกคน เบอร์โทรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเอาไปออกร้านออกงานก็เดี๋ยวผมจะ ไว้ในช่องอธิบายคลิปนะครับ ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ ถูกมากเลยครับทุกคน อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แก้วใหญ่นะงั้น สามสิบบาทนะครับสามสิบ
สามสิบบาทครับแก้ว
บาท แก้วเบอเริ่มเลยนะนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นร้านน้ำจรวดนะ น้ำจรวดโบราณหรือว่าน้ำซาสี น้ำโซดาไทยโบราณของเรานะครับ อยู่ที่ซอย วัดมังกรนะครับ ซอยตรงนี้นะครับ ถนนเยาวราช ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาก็แวะเวียนมาอุดหนุนนะครับ ผมแนะนำอีกร้านหนึ่งว่านะร้านน้ำจรวดร้านนี้ขายค่อนข้างดีแล้วก็ทำได้ค่อนข้างอร่อยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ